โอเค คลิปนี้นะครับจะมาสรุปเรื่องของที่นอนให้ฟัง อย่างแรกก็คือไซส์ของที่นอนนะครับจะมีอยู่เอ่อสี่ไซส์ด้วยกันมี สามจุดห้า ฟุต สี่ ฟุต ห้า ฟุต แล้วก็ หก ฟุตนะครับ สามจุดห้า ฟุตสำหรับคนเดียว แล้วก็ เอ่อ ห้า ฟุตกับ หก ฟุตจะเป็นสำหรับ สอง คนนะครับ เอ่อ อย่างที่สองก็คือ วัสดุที่ใช้ในการทำเตียงนะครับ จะแบ่งประมาณ อืม ได้ประมาณ ห้า ประเภท อย่างแรกก็คือแบบสปริงนะครับ คือแบบสปริงเนี่ยมันจะค่อนข้างมีความหลากหลายมากที่สุด คือ มันมีสปริงได้หลายแบบ แล้วก็ความหนา ความแน่น ความเด้งของสปริงก็สามารถเลือกได้หลายๆระดับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการ ทำเป็นแบบไฮบริดที่จะเอาสปริงมาผสมกับ เอ่อ ก็คือสปริงเป็นชั้นล่าง แล้วก็มี topper ที่เป็นทำจากวัสดุชนิดอื่น อย่างเช่นเอายางพารามา หรือว่าเอาโฟมมาวางไว้ข้างบนอีก มันก็จะเป็นแบบไฮบริดที่แบบผสมผสานคุณสมบัติของสปริง แล้วก็ของยางพาราได้ด้วยอีกนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปลองเลือกดูกันเนาะ เอ่อ โดยที่ราคาของสปริงก็จะอยู่ระดับปานกลางนะครับ จะราคาถูกกว่า เอ่อ ของยางพาราเนาะ แบบที่สองก็คือ เอ่อ ประเภทที่เป็นยางพารานะครับ ยางพาราแท้นะ ถ้าเป็นยางพาราที่ไม่แท้เป็นยางพาราผสม เอ่อ ผสมอะไรวะ ก็คือเป็นยางพาราที่ไปผสมวัสดุสังเคราะห์อื่นๆแบบอาจจะไปผสมโฟมอย่างเงี้ย มันก็จะราคาถูกลงมา แต่ว่าความคงทนแล้วก็คุณสมบัติอาจจะสู้ไม่ได้นะครับ ซึ่งยางพาราจริงๆเนี่ยราคาค่อนข้างสูงเลยเนาะ มีตั้งแต่ราคาหลักหมื่นมาจนถึงหลักแสนนะครับ อ่า แต่ว่ายางพารามีคุณสมบัติที่ดีอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ มันค่อนข้างที่จะเนื้อแน่น แล้วก็ มันจะต่างจากสปริงตรงที่สปริงอ่ะ เอ่อ มันเวลาที่เราสมมติเรานอนสองคนเงี้ย มันจะเกิดปัญหาตอนตรงที่ พอเราลุกหนึ่งคนน่ะ สปริงมันจะเกิดเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นคลื่นที่ หรือว่ามันก็จะดูดตามๆกันทำให้แบบ อีก อีกคนนอนอีกคนนึงเขาก็จะรู้สึกได้เวลาที่เราขยับตัวนะครับ มันอาจจะทำให้ เอ่อ การนอนเป็นคู่เนี่ย ถ้าคนนึงขยับอีกคนนึงอาจจะตื่น เผลอตื่นขึ้นมาได้ แล้วก็สปริงมันก็จะมีเสียงด้วยนะครับ แต่ยางพาราเนี่ยมันก็จะหมดปัญหาตรงนั้นเนาะ แล้วก็ยางพาราอย่างที่สองก็คือมันมีความคงทน ใช้ได้นานแบบสิบปี สิบห้าปีเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ด้วยความที่เนื้อมัน นุ่มมันแน่นเนี่ย มันก็จะรองรับสรีระได้ดี เหมาะกับแบบ คนที่สูงอายุหน่อย แล้วก็คนที่มีน้ำหนักตัวหน่อย มันก็จะ เอ่อ ไม่มีปัญหาเรื่องอาการปวดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าสปริงมันก็ มีให้เลือกหลากหลาย variation มีแบบมีหลายแบบนะครับ ก็ ถ้าเราเลือกได้ถูกต้อง ถูกต้องตามสรีระของเราเนี่ย ก็น่าจะหมดปัญหาได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ แต่ว่ายางพาราแพงกว่านะครับ แล้วก็ แบบต่อไปก็คือวัสดุที่ทำมาจากฟองน้ำ ฟองน้ำอัดนะครับ หรือ หรือที่เรียกว่ายางอัด เขาเรียกว่า เออ ฟองน้ำอัดถูกแล้ว หรือเรียกว่ายางอัดเนี่ย เออ ถ้าที่ผมไปดูมาเขาบอกว่ามันจะมี มีความนุ่มความแน่นเนี่ยคือเกือบที่จะเป็นยางพาราแท้แล้วเนาะแต่ก็ยังสู้ไม่ได้นะครับ แต่ราคาก็จะถูกลงมาหน่อยนึง เนื้อ ตัวเนื้อฟูกเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ แบบต่อไปก็คือ แบบที่เป็นโฟมนะครับ โฟมเนี่ยก็จะมีหลายแบบเนาะแต่โฟมตัวหนึ่งที่ผมไปหามาเนี่ยคือเขาเรียกเขาจะเรียกว่า Memory Foam คือมันจะมีความคล้ายยางพาราแต่ว่ามันจะ จมกว่านอนไปแล้วเนี่ยมันจะมีความจมมากกว่า แล้วก็มีความนุ่มมากกว่านะครับ เออแต่ว่าด้วยความที่มันจมลึกเนี่ยมันก็ทำให้มันอาจจะทำให้เราร้อนได้นะครับ แต่มันก็มีเทคโนโลยีที่มาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ก็คือ เออมันก็มีที่นอนที่แบบ มีผิวสัมผัสเป็นเจลเย็นที่ทำให้ช่วยช่วยให้เราเย็นสบายตลอดทั้งคืนได้ ก็จะเอามาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ แล้วก็วัสดุอย่างสุดท้ายเนี่ยที่จะมาพูดถึงก็คือเป็นใยมะพร้าวนะครับ ซึ่งเป็นแบบที่ใช้กันมา ยาวนานมากและ ซึ่งมันราคาถูกนะครับ แต่ว่าก็จะ ความ เอ่อความนุ่มความอะไรเนี่ยมันก็จะสู้วัสดุอื่นๆไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ แต่ว่าราคาค่อนข้างถูกเนาะแล้วก็ อาจจะหาซื้อยากนิดนึงนะครับ อ่ะทีนี้พอเรารู้เรื่องของวัสดุแล้ว เรื่องของไซส์ของเตียงแล้ว เอ่อเรื่องของความหนาแล้ว ทีนี้นะครับ เอ่อ เวลาที่เรานอนอ่ะ มันจะต้องยึดหลักสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ มันจะต้องถูกหลัก มันจะต้องสรีระของเรา มันจะต้องถูกท่าในการนอนนะครับ ไม่งั้นมันจะเกิดอาการปวดคอปวดหลังล่างได้นะครับ เออวิธีสังเกตง่ายๆ คือเออวิธีดูง่ายๆว่า เออการนอนแบบไหนที่จะทำให้เราไม่ปวดนะครับ ก็คือ เออ สันหลังของเราจะต้องเป็นเส้นตรงในแนวเดียวกันนะครับ ยังไงคือสันหลังเป็นเส้นตรงก็คือ ตั้งแต่หูของเรา หัวไหล่ของเราไปจนถึงสะโพกของเรามองไปแล้วเนี่ย ถ้าเอากระจกมาส่องข้างๆอ่ะมันจะเป็นแนวเส้นตรงเดียวกัน อันนี้คือสันหลังเราตรงนะครับ อ่ะ ก็จะทำให้เราไม่เกิดอาการปวดในเวลานอนนะครับ แต่ว่าบางทีที่เรานอนไปแล้วแล้วมันเกิดอาการปวดหลังล่างเนี่ย มันเกิดจากการที่ สมมุติเราเป็นคนที่น้ำหนักตัวเยอะแล้วที่นอนอ่ะมันนุ่มยวบเกินไป มัน มีความแน่นไม่พอนั่นเองคือแบบนอนไปแล้วมันก็ยวบ มันจะทำให้เอ่อน้ำหนักบริเวณสะโพกของเราอ่ะ ซึ่งเป็นบริเวณที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ มันก็จะทำให้ก้นของเรากดลงไปข้างล่างทำให้ท้องของเราแอ่น แล้วกลายเป็นว่าเอ่อหัวไหล่กับสะโพกของเราเนี่ยถ้าไปดูอะสะโพกของเรามันจะอยู่ด้านหลังเลย แล้วมันจะทำให้หลังของเราแอ่นตลอดเวลา ไอ้อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราปวดหลังล่างได้นะครับ วิธีการแก้ก็คือต้องซื้อที่นอนที่มีความแน่นมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะมารองรับน้ำหนักของสะโพกตรงนี้เนาะ เออแล้วก็เรื่องของท่าทางการนอนลักษณะการนอน การนอนหงายกับการนอนตะแคงอ่ะมันก็ ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราต้องไปสังเกตตัวเองอย่างหนึ่งว่า เออเราเนี่ยเป็นคนที่นอนหงายหรือว่าเราเป็นคนที่นอนตะแคงนะครับ ถ้าเราเป็นคนนอนหงายอ่ะ อย่างที่บอกไป เออ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ก็คือใช่เลยนะครับ ถ้าเรานอนหงายอะ น้ำหนักของสะโพกเรามันก็จะกดลงไปเนาะ ดังนั้นควรที่จะซื้อ เอ่อ เตียง เอ้ย ซื้อฟูกที่มันมีความแน่นที่มันจะมา support น้ำหนักส่วนสะโพกได้นะครับ สรุปอีกทีนึงก็คือว่าถ้าเราเป็นคนนอนหงายเราควรจะซื้อเตียงที่มันมีความแน่นหน่อย แต่ถ้าเราเป็นคนนอนตะแคงข้าง เออ ลองจินตนาการภาพตาม การที่เรานอนตะแคงข้าง การที่เรานอนตะแคงข้าง มันจะมีสองจุดที่ เอ่อ รับน้ำหนักมากที่สุด คือบริเวณหัวไหล่ของเรา แล้วก็บริเวณสะโพกด้านข้างของเรานะครับ สองจุดนี้จะเป็นสองจุดที่รับน้ำหนักมากที่สุด เนาะ ทีนี้ด้วยความที่มันมีแค่สองบริเวณอ่ะ สองบริเวณที่รับน้ำหนักมากที่สุด ถ้า เราซื้อเตียงที่มันมีความแข็งที่มันมีความแน่น ก็หมายความว่าบริเวณท่อนกลางลำตัวของเราอ่ะ มันก็จะถูก มันก็จะลอยขึ้นมานิดนึง เพราะว่าจุดที่สัมผัสมีแค่จุดนี้กับจุดนี้ นะครับ ดังนั้นวิธีการแก้ก็คือถ้าเราซื้อเตียงที่มีความ เอ่อ นุ่มยวบมากขึ้นแบบ นอนไปแล้วให้มันจมนิดนึง พอมันจมเนี่ย ไหล่ของเราจมปุ๊บ ตัวของเราเนี่ยก็จะรับน้ำหนักมากระจายน้ำหนักในส่วนนั้นได้ ก็จะทำให้เรา เอ่อ ไม่เทน้ำหนักลงไปที่ไหล่กับสะโพกของเราได้นะครับ ดังนั้น ถ้าเรานอนตะแคง ถ้าเราเป็นคนนอนตะแคงนะครับ จะต้อง เอ่อ เลือกเตียงที่มีความ นุ่มนิดหน่อยนะครับ นุ่มกว่าคนที่นอนหงายเนาะ เอ่อ ทีนี้ในเรื่องของการซื้อเตียงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมีการทำประกันมาให้นะครับ ว่ารับประกันกี่ปี กี่ปี กี่ปีเนาะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องตัดสินใจในการเลือกซื้อเมื่อเมื่อเปรียบเทียบกับราคาขายนะครับ อ่า ทีนี้ เอ่อ พอพูดถึงเรื่องเตียงเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราซื้อเตียงมาแล้วมัน เกิดเราจะต้องการเปลี่ยน เอ่อ texture ของเตียงของเรานะครับ แต่ถ้าจะให้ไปซื้อเตียงใหม่มันก็ไกลอยู่ หรือว่า เราไปเที่ยวต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเราจะไปนอนหอหรือการเปลี่ยนที่อยู่อ่ะ ที่เราไม่สะดวกที่จะซื้อเตียงไปตั้งใหม่อะครับ อ่ะ อันเนี้ยเราก็จะนำไปสู่ตัวช่วยอีกอันหนึ่งก็คือที่เรียกว่า topper นะครับ topper คืออะไร topper คือ มันก็คือฟูกที่แบบบางๆอ่ะ เป็นฟูกที่บางๆที่เอาไปวางทับ ฟูกอันใหญ่อีกทีหนึ่ง อ่ะ ซึ่ง topper มันก็จะมีลักษณะการเลือกคล้ายๆกับ เอ่อ ฟูกปกติเลย แต่ว่ามันอาจจะไม่มีแบบสปริง อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ เพราะว่ามันบางไง ก็เดาว่ามันอาจจะไม่มีสปริงหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะครับ อ่ะ แต่ว่า เราก็ topper เราก็ต้อง เอ้ย topper มันก็จะมีแบบให้เราเลือกเหมือนกันนะครับ มันไม่ได้มีแบบเดียวเนาะ ก็สามารถเลือกได้ว่าเป็น topper แบบยางพาราแท้ หรือว่าเป็น topper แบบ memory foam อะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็ต้องไปเลือกตามลักษณะความชอบของเรา แล้วก็สรีระของเราอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ดังนั้นสรุปนะครับก็คือ เวลาเราเลือกที่นอน เลือกที่นอนอ่ะ ให้เลือกจากลักษณะ เอ้ย ให้เลือกจากสรีระของเราว่าเรานอนหงายนอนคว่ำ น้ำหนักตัวเยอะไหม แล้วก็ ความโค้งของร่างกายบางคนแบบสะโพกใหญ่ มากๆอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของหลังล่างได้นะครับอ่ะก็ต้องไปดูที่สรีระของร่างกายของเราอีก นอกเหนือจากน้ำหนักครับ นอกจากนี้ เอ่อถ้าเป็นเรื่องของการใช้งานแบบนอนสองคน สปริงมีเสียงอะไรเงี้ย รบกวนการนอนในเวลากลางคืน ก็ต้องไปดูที่ปัจจัยตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วน ถ้าเราจะต้องการเอ่อ เหมือนพกเตียงส่วนตัวไปทุกที่ได้ ก็จะซื้อเลือกซื้อ topper เพื่อที่จะ ติดเอาไว้ติดเอาไว้ติดรถใช้ในการเดินทางไปไหนมาไหนได้นะครับ เพื่อที่เราไปไหนเนี่ยเราก็จะได้นอนหลับได้อย่างสบายใจ ตามแบบฉบับของเรานะครับ ก็ สำหรับคลิปในเรื่องที่นอนวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ